นับเป็นองค์ที่สี่ในกับนี้เรียเรื่อยมา
ประกาศศาสนา ทรงพระชนแปดสิบพัน
ทะมอบธรรมวินัยไว้แทนกายตราบนิรันดร์
มาตราบเท่าทุกวัน ด้วยมหากรุณา
อีกทั้งขอนอบน้อมมโนพร้อมกายวาจา
อนาคตจักมาตรัสรู้ทุกพระองค์
องค์ห้าพระศรีอานทะเพราะการเสด็จลง
มาสืบพุทธวงศ์เป็นสัมมาองค์ต่อไป
คุณแห่งพระสัมมามิ